ครับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ก็ทำการนะครับเซตระบบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็มีในส่วนของวาล์วนะครับ ทดสอบแรงอัดนะครับ แรงอัดของลูกสูบนะครับ set up วาล์วใหม่นะครับ ตรวจสอบในเรื่องของหัวเทียนคอยไฟ นะครับ ปีกผีเสื้อ นะครับ แล้วก็เช็คในเรื่องของระบบ Air 4 ต่างๆ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่ารถที่ ติดตั้ง อุปกรณ์เสริม ต้องบอกเป็นอุปกรณ์เสริม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นต่อพ่วง นะครับ ให้เลือกนิดนึง ให้เลือกนิดนึง อย่างเช่น Air 4 อย่างเงี้ยครับ Air 4 โดยปกติเนี่ยรถเนี่ยนะครับเขามีอัตราการชดเชยของเรื่องอากาศของเขาอยู่แล้ว นะครับ การที่เราไปใช้ในส่วนของ Air 4 ซึ่งไปสั่งคำสั่งใหม่ นะครับ ให้เขาเปิดระบบอากาศเข้าไปเนี่ยปัญหาที่จะตามมาคือเครื่องยนต์มันเกิดความเสียหาย มันจะคำนวณอากาศไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาเสร็จปุ๊บไฟรูปเครื่องจะเริ่มดีดนะครับ ไฟรูปเครื่องเริ่มโชว์ พอรถไฟรูปเครื่องโชว์เนี่ยระบบรถจะเกิดปัญหา นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์นะครับไม่สามารถคำนวณคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ออกที่เหลือจากการจุดระเบิดภายในห้องสันดาปออกมาได้นะครับ เขาจะสั่งทันทีเลย
อืม
นะครับ นั่นคือสิ่งที่ ตามมาสำหรับรถคันที่ติดอุปกรณ์เพิ่มแล้วไม่ได้มาตรฐาน นะครับ ต้องบอกเลยฮะอยากได้รถแรง
ใช่
อยากได้รถวิ่งดีนะครับ ตรวจสอบอย่างแรกนะครับ คือกรองอากาศ อย่างที่2กรองเบนซิน นะครับ อย่างที่3ดูหัวเทียนคอยไฟ นะครับ
ใช่ใช่คุณต้นใช่
แค่นี้ครับ engine ของเครื่องยนต์ power ของเครื่องยนต์มันเต็มที่อยู่แล้วครับ มันเยอะอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าพอรถเกิดปัญหานะครับ หลาย ๆ ท่านก็จะแก้ปัญหาโดยการที่หาอะไรมาเพิ่ม
ใช่
หาอะไรมาใส่ หาอะไรมาติด
ใช่ใช่คุณต้น
รถจะวิ่งดีขึ้นแรงขึ้นนู่นนี่นั่น
ใช่
สรุปแล้วรถพังฮะ
เนี่ยผมอยากถามอีกหนึ่งข้อ ไอ้วาล์วไฮดรอลิกนี่ใช่ไหม
ครับ
มันจำเป็นต้องตั้งอีกประมาณกี่กิโล
วาล์วไฮดรอลิก วาล์วไฮดรอลิกผมจะแนะนำอย่างนี้ครับหนึ่งในกรณีที่รถนะครับที่ยังไม่เคยใช้แก๊สมานะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับ พวกนี้หลัก แสนกิโลเนี่ยต้องมีการตั้งวาล์วกันแล้ว
อ๋อครับผม
นะครับคันนี้ใช้ในส่วนของ LPG เพิ่มไปแล้ว บวกแสนครับ ก็อีกแสนหนึ่งมาตั้งนะครับ
อ๋อ ครับผม
หรือให้สังเกตแบบนี้ครับ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทมาแล้วเครื่องยนต์มีอาการสั่นรอบเครื่องเริ่มสวิง นะครับรถ อัตราเร่งในการไต่ขึ้นทางชัน เริ่ม drop ลง
ใช่ครับใช่ครับครับ
นะครับเริ่ม drop ลงยังไม่ถึงวาล์วนะ ให้เช็คในส่วนของหัวเทียนก่อน เช็คส่วนของคอยไฟก่อน นะครับ เบื้องต้นก่อนเมื่อ 2 ตัวนี้สมบูรณ์นะครับ เราถึงจะลงในส่วนของวาล์วไฮดรอลิก นะครับ ในการ set up ในการตั้ง แต่คราวนี้ รถรุ่นนี้เครื่อง 2.7 ตัวนี้ พอวิ่งเข้าไปที่อู่เสร็จปุ๊บ เขาจะบอกว่ายกเครื่องลงมาครับ
อืม
ถึงจะตั้งวาล์วได้
อืม
ต้องเปิดฝาสูบครับ ถึงจะตั้งวาล์วได้
อืม
นะครับ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง วาล์วได้เปิดฝาสูบไหมฮะ ได้ยกฝาสูบลงมาไหม
ไม่มี
ไม่ได้ยกมาเลยแล้วเปิดฝาวาล์ว
ไม่มี
set up บนรถได้เลย
ใช่เปิดหนึ่งของคันนี้นะเปิดฝาวาล์วแล้วก็
ครับ
ปรับตั้งเรียบร้อยหมดแล้วก็เปลี่ยนยางฝาครอบวาล์ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพื่อกัน
ครับ
น้ำมันอะไรต่างๆ
ครับ
ที่มันจะหยดออกมา
รู้ไหมครับ ประหยัดไปเท่าไหร่
เยอะ
อย่างน้อยๆนะครับ รถคันนี้ประหยัดไปแล้วนะครับ ในส่วนของ set up วาล์วโดยที่เป็นแบบฉบับของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับ คันนี้ประหยัดไป 7,000 บาท
อืม
นะครับ ถ้ายกมายกเครื่องลง นะครับ ค่าแรงนะครับ ประมาณ 4,800 ค่าแรงยกนะฮะ 4,800 ยังไม่ทันถอดฝาวาล์วเลยโดนไป 4,800 แล้ว นะครับ แต่ของเราไม่ต้องนะครับ ถ้าถอดฝามาแล้ว เอาไป set up วาล์วนู่นนี่นั่น แล้วถ้าช่างอัดฝาไม่ดีล่ะ
ใช่คุณต้นใช่ใช่ใช่
สิ่งที่จะตามมาคือประเก็นข้ามน้ำข้ามเกิดแรงดัน เกิดความร้อน นะครับ ตรงนี้คือสำคัญมากนะครับ ตอนนี้ผมเจอปัญหาลูกค้าที่เข้ามาก็คือว่า ไปทำอู่ข้างบ้าน แล้วเกิดปัญหา ทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปต่อว่าหน่อยอย่าไปทำแบบนั้น
อืม
<laughs> อย่าไปทำแบบนั้น เอาไว้เวลาเรามีปัญหาขอความช่วยเหลือเขาได้นะครับ
ใช่ใช่
ฝากไว้แบบนี้ดีกว่าบางทีลูกค้าเข้าใจคนใช้รถเนาะ โอ้เนี่ยผมไปทำมาทำไมทำรถผมแบบนี้ เกิดปัญหาทำไมไม่แก้ให้ผมอะไรเงี้ยบางที ความเข้าใจ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียด นะครับ ช่างเองก็ต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการศึกษาเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราถึงมีชมรมรวมช่างเลยครับ
ใช่ใช่ใช่อืม
ชมรมรวมช่าง 400 กว่าอู่ทั่วประเทศ นะครับ ต้องมาศึกษาต้องมาเรียนรู้นะครับ ต้องมี meeting มีสัมมนา นะครับ มาเรียนรู้ระบบต่างๆ ในกลุ่ม 400 กว่าอู่นะครับ ที่อาจารย์ใหญ่ดูแลอยู่ทำไมอาจารย์ใหญ่บอกช่วงนี้ไม่ค่อยเดินลงมาต้องดูก้มหน้าดูแต่โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเปลี่ยนแว่นอีกแล้วอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าต้องให้ข้อมูล นะครับ ทีมช่างในการแก้ปัญหาในการดูแลรถรวมถึงอะไหล่ด้วย
อืม ใช่คุณต้นใช่
รถบางตัวนะครับ ไม่สามารถใช้อะไหล่ที่เป็นของเทียบได้ นะครับ อย่างเช่นอะไรครับกรองดีเซล Toyota D4D
อืม
ใส่กรองเทียบจบเลยครับรถวิ่งไม่ออกมีปัญหา
อืม
ใส่กรองแท้นะครับ วิ่งลื่นเลย
อืม
อันนี้เป็นความลับอู่เลยนะ เอามาเปิดเผยทำไมเนี่ย
เออใช่คุณต้นนี่ ไม่อยาก
<laughs> เป็นความรู้ครับ
เป็นความรู้ว่าอยาก
เป็นความรู้
ให้ผู้ใช้รถได้รู้ว่ามันสิ่งที่เขาค่อยเขาที่ให้ข้อมูลมา
<laughs> ครับ
นั่นคือของแท้และของดีเราก็ไปทำตามใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่เราไปใส่ของเทียบพอไม่ดีว่าทำไมแบบนี้
ของเทียบก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ของเทียบก็ดี
ใช่
แต่บางครั้งเนี่ยมันไม่เหมาะกันกับระบบเครื่องยนต์
ใช่คุณต้น
นะครับ ตรงนี้ก็คือ อยากให้เจ้าของรถเองนะครับ ได้ดูแลรถนะครับ จะได้ช่วยในเรื่องของ save ค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
ในการซ่อมในการ maintenance แต่รถคันนี้เดินทางโอ้อีกไกลเลยเนาะ
โอ้ใช่ยาไม่ใช่ปัญหาครับ
ครับพัทลุง
เพื่อมิตรภาพ
ครับ
สำหรับใหญ่ยนต์จุนนิ่ง
ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามใหญ่ยนต์มา 5 ปี
โอ้ย
นะครับ ก็ การติดตั้งในเรื่องของแก๊สLPG นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ แก๊ส LPG นะปัจจุบันเนี่ยมีการทดสอบมีการตรวจเช็ค ค่อนข้างละเอียดมาก นะครับ ทะเบียนแก๊สต่อทุกปีนะครับ เราต้องต่อทุกปี
อืม
ถังแก๊สนะครับ มีอายุประมาณ 10 ปี นะครับ 8 ปีสุดท้ายนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนถังนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนถังนะครับ ต้องมีการยื่นเอกสารในการเปลี่ยนถังด้วยนะครับ ก็ฝากไว้แต่อีก 10 ปีเนาะก็อีกนานครับ
โอ้ย10 ปีว่าผม
<laughs> อีกนานครับ
ก็จะมาเยี่ยมเลยจะมาเยี่ยมเรื่อย
เห็นบอกว่า มีโปรแกรมที่จะเอารถเข้ามาอีกแล้ว
ๆใช่ใช่
นะครับ รู้สึกว่าอีก2คันหรือ 3คันนะฮะ
ใช่ สองคันสองสอง
2 คัน เป็น Fortuner เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น Captiva
ใช่
ก็ต้องเดินทางมาไกลอีกแล้ว
คิดถึง
<laughs> ได้ครับ
ที่มานี่คิดถึงนะ
ยินดีเลยครับ ยินดีครับ
คิดถึง
รถนะครับ ไปซ่อมที่ไหนไปทำที่ไหนไม่จบนะครับ เดี๋ยวใหญ่ยนต์เราจบให้นะครับ เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับ รถเกิดมีปัญหามาเนี่ย ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามา โทรมาก่อนนะฮะ มาปรึกษา แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เบอร์นะครับ ของอาจารย์ช่างที่อยู่ในชมรมรวมช่างเนี่ย เขาดูแลให้ นะครับ
ใช่
ก็เมื่อกี้พูดถึงชมรม รวมช่างด้วยใจ นะครับ ก็ในนั้นก็มีระดับอาจารย์นะครับ ที่เป็นผู้สอนเยอะนะครับ แล้วก็ดีเทลแต่ละท่านนี่ก็คือจัดจ้าน
ใช่
มากๆนะครับจัดจ้านมากๆ
ใช่ใช่ใช่ที่ ดูมานะ แล้วก็ดูอีกอย่างคืออาจารย์ใหญ่นี่คือเป็นอาจารย์ปู่ของเด็กๆใช่ไหม
<laughs> อาจารย์ปู่ครับ
อาจารย์ปู่ของเด็กๆให้ความรู้เด็กๆได้รู้ว่าการซ่อมรถไม่ใช่มันยากแต่ถ้าเราซ่อมตรงจุด
ครับ
มันจะไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ให้ตรงจุดครับ วิเคราะห์งานให้ตรงจุด
ใช่
ซ่อมให้ตรงจุด แก้ไขให้ตรงจุด นะครับ แค่นี้แหละครับ ค่าใช้จ่ายของเจ้าของรถก็จะลดลงไปมหาศาล
ใช่คุณต้น
นะครับ ลดไปมหาศาลเลยครับ คนใต้เดินทางมาซ่อมรถที่ใหญ่ยนต์เยอะครับ ผมบอกเลยครับ เยอะครับ เดินทางมา จะมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่บอกกับผมมาว่าระยะทางไม่ใช่ปัญหา ผมมาใหญ่ยนต์แล้วผมจบ
ใช่นี่ต้องอย่างนี้เลยมาใหญ่น้อยจบ
บอกโอ้โห
จบทุกปัญหา
ซึ้งเลยครับ
จบทุกปัญหา
<laughs> นะครับ
เรื่องครอบครัวไม่จบใช่ไหมไปแก้กันเอาเอง
เรื่องนั้นต้องไปเคลียร์กันเองครับแต่ถ้าเรื่องรถยนต์ใหญ่ยนต์จูนนิ่งจบให้
ใช่ ครับผม
นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับในการเดินทางมานะครับ
ครับ
แล้วก็ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ดีๆที่เราส่งต่อให้
ครับผม
เจ้าของรถนะครับ ในการดูแลในการตรวจสอบ แก้ไขปัญหาของรถยนต์เนี่ย
ครับผม
นะครับเราก็จะทำอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับคุณต้นขอบคุณครับ มานะครับ
ครับ
เพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถมาเถอะ
ครับ ครับขอบคุณมาก
แล้วคุณจะรู้ว่าใหญ่ยนต์คือของจริง
ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
สั้นๆให้ใหญ่ยนต์คือของจริง
ครับ อันนี้ก็จากลูกค้าเลยนะครับติดตามมานะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับพร้อมส่ง Toyota Fortuner 2.7 คันนี้นะครับกับพัทลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วเราเจอกันอีกครับ